สวัสดีครับ มาดูคันนี้หน่อยนะครับ ที่เอาขึ้นมาแล้วทำอะไรไปบ้างนะครับ ช่วงล่างยังไม่ได้ทำเลยนะ พนักงานเข้ามาดูแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวอีกสองสามวันนะครับเขาอ่าเขาเคลียร์งานที่บ้านก่อนนะครับเขาทำมีงานค้างอยู่ที่บ้านเขาอยู่เดี๋ยวอีกสองสามวันเขาจะมารื้อนะครับเขาจะมาถอดใบออก ตีโซ่ออกนะครับ ผมทำอะไรไปบ้างนะครับ งานที่ผมทำคนเดียวได้ก็มีนี่ครับตั้งศูนย์เพลาใหม่นะครับ เพลาตัวนี้ครับที่มันขาดปีที่แล้วนะครับ ที่มันขาดเพราะว่าเราดึงปากตัวนี้ขึ้นมาแล้วตรงนี้มัน มันไม่ได้ศูนย์กันนะครับ ก็เลยต้องลองเหล็กแผ่นเนาะปีที่แล้วทำในในช่วงทำงานนะครับ ก็ได้เหล็กหกข้างในเขาได้เหล็กหกมิลมาใส่ ก็แก้ไขไปก่อนครับ ใส่มันก็ยังมีงัดๆนะครับ เวลาหมุนมันก็จะไม่ค่อยลื่น แต่ตัวนี้ผมใส่เป็นสามมิลครับ จับระยะดูแล้วนะครับ ขันลูกปืนสองตัวนี่ให้แน่น มาดูตรงนี้ว่ามันห่างเท่าไหร่ มันก็ห่างเนี่ยครับสามมิลนะครับ แล้วก็ได้แผ่นเหล็กสามมิลมาใส่ก็ลื่นเลยครับ ลื่นปื๊ดนะครับ ทีนี้ก็จะเปลี่ยนโมเล่ตัวนี้ใหม่นะครับ ตัวเดิมเขาเป็นหกแล้วก็มีห้าอีกหนึ่งร่องอยู่นี่ ไม่ใช้นะครับ ก็จะใช้หกสองร่องนะครับ ทีแรกใช้สามใช้สามแล้วรู้สึกว่ามันก็ใช้ดีอ่ะสามก็ใช้ดีอยู่แต่ว่าสองมันก็ดึงได้นะครับ ขนาดเอ่อของอะไรล่ะ อีกค่ายหนึ่งเขาใช้เส้นเดียวดึงที่เป็นหน้าสัมผัสเป็นคาร์ดน่ะเขาก็ยังเกี่ยวได้เลย ผมก็เลยจะเอาแค่สองเพื่อเป็นการประหยัดสายพานลงนะครับสามก็ดี แต่สองก็ได้นะอ่ะก็ได้แล้ว เปลี่ยนโมเล่ใหม่ด้วยนะครับ ก็มีตัดเพลาออกนิดนึงทีแรกมันยาว มันติดตรงนี้นี่ก็ยังถือว่ายาวอยู่นะ แล้วก็ทำตัวนี้ใหม่ครับ ไอตัวนี้นะครับ เอาตัวที่เป็นเลสยาวๆนี่ จากที่แรกมันอยู่ข้างบนนะ เอาลงมาไว้ข้างล่างนะครับ เพื่อที่สปริงมันจะได้ตึงกว่าเดิมนะครับ เวลาเกี่ยวข้าวล้มข้าวอะไรมันจะได้ดึงดีนะครับ ที่แรกมันคือตอนสายพานยังไม่ยืดมันก็ถือว่าตึงอยู่ แต่พอสายพานมันเริ่มยืดมันก็ระยะมันได้น้อยนะครับ สปริงมันสุดก่อนนะครับ ทีนี้ก็แก้เสร็จแล้วครับ สปริงก็ทำสีห้อยไว้อยู่นู่น ก็เหลือ เหลือดัดตรงนี้ตัวนี้นะครับ เนี่ย ตัวนี้มัน มันไม่ได้ศูนย์อ่ะ มันวิ่งไปอย่างนี้นะนะครับ คือโมเล่เราไปอย่างหนึ่งไอ้เออตัวนี้ไปอย่างนี้เนาะเดี๋ยวจะเอาแก๊สมาลนแล้วก็ดัดออกให้มันได้ ส่วนตัวนี้ก็จะผ่าให้มันเหลือสองร่องนี้เหมือนกัน เพราะว่าตรงนี้มันแตกนะครับร่องในมันแตกแล้วนี่ครับ มันกินสายพานเราเนาะนี่แหละ เดี๋ยวตัวนี้ก็ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้น่าจะเสร็จวันนี้ คิดว่าถ้าไม่มีอะไรมาติดขัด พอทำตัวนี้เสร็จก็จะ ก็จะมาทำตัวนี้ครับท่านผู้ชม นี่ไอตัวที่เป็นสเตอร์นี่แหละ ผมจะตัดเพลาทิ้งเลย จะเปลี่ยนเพลาใหม่เลยนะครับ เพลาเป็นเพลานิ้วสองหรือเปล่า เออจะเปลี่ยนเพลาใหม่เลย ตัดออกแล้วก็เดี๋ยวส่งลงกลึงให้เขาให้เขาปาดออกให้มันเรียบนะครับ แล้วเราก็จะหาเหล็ก เหล็กแบนหนาๆผมซื้อมาไว้อยู่ เอามาตีให้มันกลมอ่ะ แล้วก็เอาเชื่อมใส่นะครับ ให้มันเป็นหน้ากว้างให้โซ่มันวิ่งได้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ถามพนักงานแล้วเขาบอกคอไม่ดังเลยนะ เกี่ยวเงียบมากเลย เออ ก็ดี ตัวนี้เสร็จแล้วก็ ก็น่าจะหมดแล้วนะครับ ก็มีเปลี่ยนน้ำเตยเออ นี่อีกอย่างคือเปลี่ยนน้ำเตยนะครับ น้ำเตยเขาแหลมหมดแล้วครับ น้ำเตยแหลมแล้ว เขามีเปลี่ยนน้ำเตย เนาะ นิดๆหน่อยๆนะครับ ตอนนี้มันเหลือเก็บนิดๆหน่อยๆ คือถ้าทำจริงๆนะครับ อาทิตย์หนึ่ง ก็ได้เอารถลงไปเก็บแล้ว ถ้าจะทำแบบ มีเวลาทำจริงนะ แต่ว่ามันก็ยังว่านะครับ ผมทำงานหน้าร้านด้วยนะครับ มันก็จะมี บางทีเราก็ไปทำงานหน้าร้านอ่ะ พนักงานเขาก็ ยังไม่มาเนาะ เดี๋ยวเขามาก็ค่อย ให้เขาทำ ในส่วนของเขานะครับ ส่วนการเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนี่ผมจะเป็นคนเก็บเองนะ ตัวนี้ก็ถอดไปแล้วครับ เหล็กค้ำ <laughs> ตัวนี้ก็หักนะครับนี่ ไม่ใช่ว่าจะไม่หักนะ ดิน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 ไปหักเขาเลย นะครับ อืม ก็มีแค่นี้แหละ เดี๋ยวตัวนี้ เฮ้ย อะไรวะ นะ นี่แหละ ที่ ที่ ที่ทำ ที่ได้แก้เยอะหน่อยก็จะแก้ที่ปากนะครับ ได้ทำหลายชิ้นนะ ก็จะแก้ที่ปากนะครับ นี่ จะแก้จุดนี้แหละ แล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวจะเสริมใบเกลียวใหม่ มา เดี๋ยวคลิปนี้ให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับ นี่ นี่ทำ เมื่อวานตอนเย็น เอาท่านผู้ชมนี่แหละ เช้ามาก็เริ่มมาประกอบ เมื่อวานถอดออกไปรื้อออกไปทำ แล้วก็ ตอนนี้ก็ประกอบประกอบ เสร็จแล้วรอสปริง สีแห้ง ก็จะเอามาห้อยไว้ห้อยไว้นะครับ ก็ตัวนี้ เออ ตัวนี้ผมก็ขยับออกมาให้มันชิดตัวนี้เลยนะ ให้มันชิดเหล็กคานตัวนี้เลย ตัวนี้ก็จะต้องลองแหวนออกมาครับ สักสองแหวนนะครับ สักหกมิลน่ะ สักหกเจ็ดมิล เอ่อ ขี้เกียจตัดตรงนี้ ขยับตรงนี้ออกก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าขี้เกียจตัดเราลองเอาดีกว่า เนื่องจากว่าตอนนั้นเราเชื่อมดีของเราแล้วนะครับ ไปตัดออกก็เดี๋ยว มีรอยตัดมีอะไรอีก ต้องผสมสีใหม่อีกนะครับ แต่สีมันน่าจะได้ผสมอยู่แล้วแหละ ผมว่ามันสียังไงมันก็ต้องได้ผสมอยู่แล้วแหละ เอา ค่อยทำไปเดี๋ยวถังเนี่ยคอยดูคอยดูนะครับท่านผู้ชม จุดคลายแม็กจุดคลายแม็กกันว่า อ่า เดี๋ยวจะตีถังใหม่อยู่เดี๋ยวคอยดูว่าประมาณร้อยสิบร้อยยี่เนี่ยขนาดมันจะแค่ไหนนะครับ เท่าไหร่คูณเท่าไหร่นะครับ ผมยัง ผมยังยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเอาไว้ด้านข้างหรือจะยัดไว้ด้านในนะครับถ้ายัดไว้ด้านในเราก็ต้องขยับตัวนี้ออก นิดนึงเอาเหล็กฉากมาต่อขยับออกนิดนึง ยัดไว้ด้านในก็ดี เอาไว้ด้านข้างก็ได้ ด้านในก็เอาแบตเตอรี่กับกล่องเครื่องมือมาไว้ก็ได้นะครับ หรือกล่องเครื่องมือจะเอาไว้ข้างบนง่ายกว่า อ่ะเดี๋ยวคอยดูตอนต่อไปครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็ ให้ดูเป็นช่วงๆไปก่อนนะครับ ให้ดูเป็นช่วงๆไปก่อน อ่ะไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ เอาไว้พบกัน ใน ชิ้นต่อไปว่าผมจะทำอะไรยังไงต่อนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ